คำว่าแม่ ที่จริงคำนี้มีความสำคัญมาก ท่านกล่าวไว้เป็นคำกรอนสอนใจเล็กๆน้อยๆว่า คำว่าแม่แม่นี้มีความหมาย มีพระคุณมากมายหลายสถาน แม่เป็นได้หลายสิ่งหลายประการ เป็นธนาคารเป็นพระพรหมเป็นร่มไทร เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ที่พักพิงอาศัย เป็นผู้ให้ความการุณอบอุ่นใจ เป็นผู้ให้อะไรอะไรไม่ลามือ เนี่ยท่านทั้งหลาย ชีวิตของบุคคลผู้เป็นแม่นั้น ท่านทั้งหลายพิจารณาดูให้ดี ท่านบอกว่าแม่เกิดมานั้นเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ แล้วก็จริงๆที่ได้โยม ให้ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะให้อะไร ท่านบอกว่าแม่นั้นเป็นผู้ให้ สรุปได้ว่าให้ทั้งหมด ได้สี่อย่าง และเมื่อแม่ให้สี่ แล้วก็ยังหวังสามอย่าง เรียกว่าให้สี่แล้วหวังสาม ไม่ใช่ให้หวยนะโยมนะ เดี๋ยวจะนึกว่าพระมาให้หวยสี่สาม คำว่าแม่ให้สี่นะแม่ให้อะไรบ้าง ท่านว่าไว้อย่างนี้โยม ท่านบอกว่าหนึ่ง แม่เป็นผู้ให้ชีวิต จริงไหมโยม ไม่ว่ามนุษย์คนใด ในโลกใบนี้ ล้วนแต่มีแม่เป็นแดนเกิดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเมื่อมีแม่มีพ่อเป็นแดนเกิดเช่นนี้ เราจึงจะเห็นได้ว่าใครๆในโลกนี้ ให้ชีวิตเราไม่ได้ นอกจากพ่อกับแม่เท่านั้น ถ้าเราไม่ได้แม่ ท่านทั้งหลายเราจะมีชีวิตอยู่ได้ไหม และเราจะมีวันนี้ไหม ชีวิตที่เรามีได้ เจริญเติบโตมาได้ ตั้งเนื้อตั้งตัวมาได้ ก็เพราะอาศัยแม่ ที่เป็นผู้ให้ นี่ถ้าเรียกว่าให้ชีวิต และในโลกนี้ไม่มีใครให้ได้จริงๆโยม พระก็ให้ไม่ได้ เทวดาก็ยังให้ไม่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้ไม่ได้โยม มีพ่อกับแม่เท่านั้น ที่ให้ชีวิตได้ ให้เลือดให้เนื้อกับเรามาได้ ให้เรามาเป็นตัวเป็นตนมาได้ ก็เพราะอาศัยแม่ นี่ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง แม่เป็นผู้ให้อีกแหละ ให้อะไร ให้การเลี้ยงดู ท่านทั้งหลาย เราเดินตามมาดูโลก ได้ใครเป็นผู้เลี้ยงดูเรา ก็มีแต่แม่กับพ่อเท่านั้น พอลืมตามาก็เห็นแม่แล้ว แม่จะเป็นผู้เลี้ยงดู และก็ไม่ใช่เลี้ยงดูธรรมดาโยม ท่านบอกว่าเลี้ยงดูลูกเลี้ยงดูบุตร เหมือนกับไข่ในหิน เรียกว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ทนุถนอมกล่อมเกลี้ยง ยิ่งกว่าสิ่งใดในชีวิตของแม่ เลี้ยงให้มีความสุข เลี้ยงไม่ให้มีความทุกข์ อะไรที่เป็นงานหนัก แม่อดทนทุกอย่าง ที่จะทำให้เกิดขึ้น เพื่อลูกรักของแม่ เรียกว่าแม่เสียสละ ได้ทั้งกายทั้งใจ เสียสละได้ทั้งแรงงานต่างๆ เพื่อดำรงชีวิตอยู่ และก็เพื่อให้ลูกนั้นมีความสุข ในการเลี้ยงดูลูกแต่ละคนนั้น ไม่ใช่ของง่ายโยม เมื่อก่อนโบราณเขาเลี้ยงดูกันแบบ บ้านนอกบ้านนอก คือเรียกว่าการศึกษาก็ไม่สูงนัก จบแค่โรงเรียนวัดก็ใช้ได้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้องจบอย่างน้อยต้องจบปริญญาตรี เพราะฉะนั้นโยม คนสมัยโบราณมีลูกเจ็ดแปดคนนะมีได้ แล้วก็เลี้ยงได้ ดูแลได้ ให้เจริญเติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาว ตั้งหลักปักฐานชีวิตได้ แต่ว่าญาติโยมปัจจุบันนั้น มีลูกสองคนก็จะเริ่มบ่นแล้ว เดี๋ยวนี้โยมเขาบอกว่าเลี้ยงลูก ให้ลูกรอดปลอดภัยจากยาเสพติดได้นี่เป็นบุญนักหนา เพราะฉะนั้นชีวิตของแม่จึงถือได้ว่า เมื่อให้ชีวิตให้กำเนิดแล้วยังให้การเลี้ยงดูด้วย อันนี้ก็นับว่าสำคัญยิ่ง และนอกจากนั้นประการที่สาม แม่ยังให้อีก ให้สองอย่างนี้ยังไม่พอ แม่ให้ การศึกษา ให้การศึกษาให้การอบรมให้การบ่มนิสัย เรียกว่าสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี ไม่ให้เป็นคนเลว พอลูกเจริญเติบโตพอจะศึกษาเล่าเรียนได้ แม่ก็ส่งไปสู่สำนัก เรียกว่าสำนักตักกศิลา ก็คือให้ไปเรียนหนังสือ อย่างน้อยก็ พอเรียนชั้นประถมแล้วก็ไปเรียนชั้นมัธยม แล้วก็ไปต่อด้วยอุดมศึกษา หลังจากนั้นก็จะได้เข้ามหาวิทยาลัย แม่ก็ส่งเสียเท่าที่มีความสามารถ จะส่งเสียให้ลูกได้เรียนสูงๆ เพื่ออนาคตในวันข้างหน้าของลูก ฉะนั้นท่านทั้งหลายจะเห็นว่า แม่นั้น นอกจากจะให้ชีวิตให้การเลี้ยงดูแล้ว ยังให้การศึกษากับลูก ขาดแคลนสิ่งหนึ่งประการใด แม่เป็นผู้ฟักให้ทั้งหมด ท่านทั้งหลายเขาเลยมีคำเปรียบเปรยไว้ว่า แม่นั้นเปรียบเสมือน ธนาคารของลูก ที่จริงธนาคารนโยมมันต้องมีเงินไปฝาก มันถึงจะไปเบิกได้ แต่แม่นี่เป็นยิ่งกว่าธนาคาร เหมือนกับตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ อยากได้ตอนไหนวันไหนเวลาไหน ไปกดเอาได้ แต่ว่าธนาคารต้องมีเงินไปฝากก่อนถึงกดแล้วมันถึงจะไหล แม่ไม่เคยปฏิเสธ กดตอนไหนไหลออกตอนนั้น ยิ่งกว่าตู้ เอ ที เอ็ม บางทีหลับหลับแม่หลับหลับลูก ลูกยังไปปลุกกดได้โยม ออกมาทันทีทันใด เนี่ยเพราะแม่นั้นต้องการให้ลูก ได้มีการศึกษาเล่าเรียนสูงๆก็จึงสนับสนุน ให้ลูกได้ มีการศึกษาแล้วก็จะได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเป็นที่พึ่งของตนเองได้ นี่ประการที่สาม ประการที่สี่แม่ยังเป็นผู้ให้อีกเรียกว่าให้ไม่เลิก นั่นก็คือให้ ทรัพย์สมบัติ ท่านทั้งหลาย ทรัพย์สมบัตินั้นแม่เป็นผู้ให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองข้าวของสิ่งหนึ่งประการใดก็ตาม เรียกสวนไร่นาแก้วแหวนเงินทอง จะเป็นรถเป็นเรือเป็นบ้านเป็นช่อง แม่อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบ แม่อุตส่าห์ยอมเหนื่อยยอมยากยอมลำบาก ก็เพื่อเก็บหอมรอมริบไว้ให้กับลูก ฉะนั้นทรัพย์สมบัติใดๆที่แม่เก็บหอมรอมริบไว้ก็เพื่อลูก เพื่อว่าวันข้างหน้าลูกจะได้ไม่ลำบาก ลูกจะได้สบาย แม่จะเหนื่อยแม่จะอดแม่จะอยากแม่จะลำบากสักเพียงใด แม่ก็ทนได้ ในชีวิตของคนเป็นแม่ จะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย และก็ทรัพย์สมบัตินี่แหละเป็น เรียกว่าทรัพย์สมบัติแม่ให้ทั้งสองอย่างคือให้ทรัพย์สมบัติทางโลก เรียกว่าทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็ยังให้ทรัพย์สมบัติทางธรรมด้วย นั่นก็คือ สอนให้ลูกหมั่นขยันทำบุญทำทานเข้าวัดเข้าวา และก็อบรมให้ลูกเป็นคนดี มีสัมมาคารวะ ประพฤติตนเป็นคนอยู่ในกรอบในระเบียบ ของกฎหมายบ้านเมือง และก็อยู่ในศีลธรรมอันดี นี่เรียกว่าแม่ให้สี่ คงจำได้นะโยมนะหนึ่งให้ชีวิต สองให้การเลี้ยงดู สามให้การศึกษา และก็สี่ ให้ทรัพย์สมบัติ นี่แม่ให้แล้ว แล้วแม่หวังอะไรจากลูก แม่อยากได้อะไรจากลูก แม่อยากได้สักสามอย่างเท่านั้นแหละ ไม่อยากได้มาก ดังร้นเกล้ารัชกาลที่หก ท่านได้ประพันธ์เป็นบท กวีไว้ว่า ยามมีกิจหมายเจ้าเฝ้ารับใช้ ยามป่วยไข้ หมายเจ้า เฝ้ารักษา ยามเมื่อถึงวันตาย วายชีวา หวังลูกยาช่วยปิดตา คราวสิ้นใจ เพราะฉะนั้นแม่หวังไว้สามอย่างเท่านั้นเอง ก็คือหนึ่ง ยามมีกิจ หวัง เจ้าเฝ้ารับใช้ ก็คือแม่มีกิจการงานใดๆอะไรก็ตาม แม่ทำอยู่หรือทำยังไม่เสร็จ หรือทำคนเดียวไม่สำเร็จ ก็หวังลูกๆจะได้ช่วยผ่อนแรง จะได้ช่วยรับหน้าที่ไปทำแทน เรียกว่าหวังอย่างนี้ มีกิจการงานอะไรที่แม่ทำไว้ อาจจะเป็นเรื่องสวนไร่นา หรือจะเป็นรับสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียน หรือสร้างอะไรไว้ถ้ามันยังไม่เสร็จ แม่ก็มอบหมายให้ลูกนั้นได้ช่วยทำต่อ เรียกว่า มีกิจอะไรที่เป็นกิจของแม่ ก็หวังจะให้ลูกนั้นได้ช่วยผ่อนแรง ให้แม่ได้พักผ่อนบ้าง อย่างนี้เรียกว่า เป็นการช่วย ทำกิจการงานของแม่ ประการที่สอง ยามป่วยไข้ หมายเจ้าเฝ้ารักษา ท่านทั้งหลายคนเกิดมานั้นต้องมีเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ให้เราพิจารณาอยู่แล้วว่า สัตว์ทุกตัวตนทุกบุคคลเราเขา มีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ มีความเจ็บเป็นธรรมดา ไม่มีใครไม่ล่วงพ้นความเจ็บ มีความตายเป็นธรรมดาไม่มีใครจะล่วงพ้นความตายไปได้ มีการพลัดพรากจากกันเป็นธรรมดา ไม่มีใครเกิดมาแล้วจะไม่พลัดพรากจากกัน และเมื่อบุคคลทำกรรมใดไว้ดีก็ตามเลวก็ตาม เราต้องเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายคนจริงต้องมีเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะฉะนั้นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็ลองมานึกดูตัวเราเอง เวลาเราเป็นเด็กเล็กๆเจ็บไข้ได้ป่วยใครเป็นหมอ ได้โยมแม่เป็นหมอ เรียกว่าหมอกลางบ้าน มียา ผลยาทายากินยาอะไรต่างๆก็รักษา เท่าที่แม่จะรักษาได้ เรียกว่าแม่นั้นเป็นเหมือนพยาบาลแม่นั้นเป็นเหมือนหมอ รักษาลูก เจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูแลรักษา แม้ลูกจะร้อง ห่มร้องไห้ ด้วยพิษไข้ แม่ก็คอยปลอบประโลม หายาให้ เรียกว่ามียากินยาฝนยาทา อย่างนี้แม่เป็นหมอหรือเป็นพยาบาลเบื้องต้น แต่ถ้ามันหนักหนาสาหัส แม่รับมือไม่ไหวแม่ก็พาส่งโรงพยาบาล อย่างนี้ <coughs> แม่เคยทำให้เรามาแล้ว ถึงคราวท่านบ้าง เราก็ต้องปฏิการะ คือตอบสนองพระคุณของท่าน ดูแลเอาใจใส่ท่าน ให้เหมือนกับตอนที่ท่านรักเรา ให้เหมือนกับตอนที่ท่านเอาใจใส่ดูแลเรา ให้เหมือนกับตอนที่ท่านทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเรา ท่านทั้งหลาย แม่ของคนนั้น จะเห็นได้ว่าเสียสละเพื่อลูกจริงๆ เพราะฉะนั้นแม่จึงหวังว่าเวลาแม่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็หวังจะได้ลูกคอยดูแล คอยเอาใจใส่ พาไปรักษาหามดหาหมอ ดังนี้เรียกว่า ยามป่วยไข้ก็หวังให้ลูกนั้นช่วยรักษาดูแล ประการที่สามสุดท้าย ยามเมื่อถึงวันตาย วายชีวา หวังลูกยา ช่วยปิดตา คราสิ้นใจ ข้อนี้ก็หมายความว่า คนตายจะนอนตาหลับหรือจะนอนลืมตา ก็อยู่ที่ตรงนี้ ถ้าจะให้แม่นอนตาหลับ อาลูกของแม่จะต้องมีศีลมีธรรม มีอะไรก็แบ่งปัน ให้สัดส่วนได้พอๆกัน ถ้าหากว่ามีชีวิตอยู่ ทำไว้ให้มันเรียบร้อย ก็จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเมื่อตายแล้ว ถ้าลูกหลานตั้งอยู่ในศีลในธรรม หนักนิดเบาหน่อย เสียน้อยเสียมาก หรือ มากบ้างน้อยบ้าง ก็ช่วยเหลือกันไป ถ้าอย่างนี้เราก็ไม่ต้องฟ้องร้อง เราก็ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน เมื่อโยมแม่ละม่อมเสียชีวิตลง ก็จะนอนตายตาหลับ ว่าลูกหลานเราไม่ทะเลาะกัน ลูกหลานมีความสามัคคีกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ชีวิตของแม่ก็นอนตายตาหลับ อย่างนี้เรียกว่า ช่วย ปิดตาเมื่อคราสิ้นใจ เพราะฉะนั้นนี่เป็นความหวังของแม่ ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฐาโหนติปานินังแปลว่าบุญนี้เท่านั้น จะเป็นที่พึ่งของสัมพสัตว์ได้ ไม่ว่าในโลกนี้หรือในโลกหน้า เพราะฉะนั้นขอท่านเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลายได้พิจารณาอย่างนี้แล้ว เราจะได้ช่วยกัน ดำเนินตาม คันรองที่พอจะเป็นบุญเป็นกุศลสืบไปได้เพราะสิ่งอื่นนั้น นอกจากบุญกุศลแล้วไม่มีอะไรติดตามตนไปได้ ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นทรัพย์สินเงินทองข้าวของรถเรือบ้านช่อง ติดตามเราไปไม่ได้ สิ่งที่จะนำชีวิตแสงสว่างให้เราได้นั่นก็คือบุญกุศลเท่านั้น ที่จะได้นำทางไปดังบาลีที่อาตมาได้หยิบยกมาเมื่อกี้นี้ นั่นก็คือปุญญานิปรโลกัสมิงนั่นแหละ เราจะให้ท่านทั้งหลายได้เห็นว่าบุญนี้เป็นที่พึ่งได้ แม้ยังมีชีวิตอยู่ก็จะทำให้ชีวิตมีความรุ่งเรืองมีความเจริญมีความก้าวหน้า ประสบผลอันพึงปรารถนาแม้จะล่วงลับดับชีวิตจากโลกนี้ไปแล้ว บุญกุศลก็ยังจะตามส่งไปทุกภพทุกชาติเรียกว่าข้ามภพข้ามชาติ เป็นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็จะติดตามตนเราไปได้ไม่มีอะไรมากีดขวางไม่มีอะไรมากีดกั้น เพราะบุญกุศลนั้น ท่านทั้งหลายเราทำไว้เป็นสมบัติติดตัวเป็นสมบัติตามตัวโจรปล้นไม่ได้ ขโมยก็ลักไม่ได้ ไฟก็ไหม้ไม่ได้ น้ำจะมาพัดพาก็ไม่ได้ จะเกิดอัคคีภัยไฟไหม้ก็ไม่ได้ บุญนั้นย่อมเป็น สิ่งที่ทนคงทนอยู่ตราบนานเท่านาน